ห้าหลักนะคะในการทำออนไลน์ แบบไม่ต้องลงทุนนะคะ โดยการนะคะให้คุณลงทุนด้วยการเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ก่อนนะคะ เพราะความไม่รู้มันแพงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณนะคะเปิดรับความเป็นไปได้ทุกๆโซเชียลมีอะไรบ้าง เพจ ไลน์ Instagram Facebook YouTube TikTok ไปทุกๆโซเชียลเลยนะคะ อันดับที่สองนะคะทำให้คนชอบนะคะ เรานะคะทำให้คนชอบแบบไหน ออกมาหน้ากล้องทุกๆวันกินใช้สินค้าให้ดูรีวิวให้ดูนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาชอบและติดตามเราค่ะ อันดับที่สามนะคะทำออนไลน์ด้วยความจริงใจ จริงใจแบบไหนคะครูขา การจริงใจของเรานะคะคือการออกมากินใช้สินค้าให้ดูไม่พอนะคะ ชื่อนามสกุลในเฟซใน Facebook นะคะ ในเพจนะคะ หรือทุกๆโซเชียลนะคะ จะต้องชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะทำให้เขานะคะมีความเชื่อถือในการที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ อันดับที่สี่นะคะ คุณจะต้องมีต้นแบบที่คุณจะ ทำตามเขานะคะ หรือไอดอลนะคะครูจอยก็มีไอดอลของครูจอยเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีไอดอลของคุณ หลังจากนั้นสวมการเป็นนะคะ ศึกษาเขาว่าเขาสำเร็จอย่างไร และสวมการเป็นในการที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเหมือนเขาได้นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะสำคัญสุดๆเลย ข้อนี้ดอกจันหนักๆ ก็คือการไลฟ์สดสร้างตัวตนนะคะ คุณปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณต้องการ ความมั่งคั่งร่ำรวยในยุคแบบนี้นะคะ คุณต้องออกมาไลฟ์สดสร้างตัวตนค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ